สบายดีป้าลุง พบพ้อช่องน้องเยี่ยมคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้น้องมอสเป็นตากล้องให้
สบายดีป้าลุง
ป้าโต น้องเวิกน้องเยี่ยมหาก็มาแต่แหย่ไข่มดแดงป้าลุงเอ้ย ไปแหย่ทางไกล ป้าติงโตป้าลุง โต ได้ครึ่ง แม่นก็ครึ่ง ครึ่งกระแป้งป้าลุง แม่นเกือบเต็มกระแป้ง น้องเวิกกับน้องเยี่ยมมาหาเขากันขายว่าซั่น น้องมอสขอโทษขออภัยหลายๆ ป้าลุงเอ้ย ได้ยินแม่น้องมอสว่าน้องเยี่ยมหาขี้ซี่ว่าซั่น <laughs> น้องมอสนึกว่าน้องเยี่ยมหาขี้ซี่ <laughs> น้องมอสก็ว่าธุรกิจย่ำแย่ว่าซั่น ขอโทษขออภัยหลายๆ ป้าลุงเอ้ย ถามแม่น้องมอสน้องเว้น เพิ่นว่าหาขี้ซี่
เดี๋ยวเด้อ ไปเอาน้ำมาอีกก่อน
พอได้ยินเสียงรถเด้ ว่าเพิ่นหาขี้ซี่เห็นลากไม่เสะ นี่เขาไปแหย่ไข่มดแดง ขอโทษขออภัยหลายๆ ป้าลุงเอ้ย น้องมอสก็บ่ฮู้ <laughs> คือจะว่าฮู้ ฮู้อยู่หาป้าลุงเอ้ย หาว่าน้องเยี่ยมไปหาไข่มดแดง นึกว่าเพิ่นไปหาขี้ซี่ น้องมอสเข้าใจผิด ขอโทษขออภัยหลายๆ ป้าลุง มีแต่ไข่ตึงๆ ป้าลุงเอ้ย ฮะ
ข้าวเที่ยงยังบ่ได้กินเลย
ข้าวเที่ยงยังบ่ได้กินเลยนางว่า โธ่
เอาเนาะ เอามา เอามาแค่ เอายังมาแค่
มีแต่ไข่ตึงๆ เนาะ <coughs> ไปแหย่ไสนี่นะ
บ้านน้องชิโน่
ไปแหย่อยู่บ้านน้องชิโน่ป้าลุงเอ้ย ทุกคน คนเขาบ่แหย่ก็คือมีหลายแท้
แหย่เขาไง แหย่เขาก็
เกือบเพียงพี้ป้าลุงเอ้ย พี้ เกือบเต็มกระแป้ง
เอ้า
โอ้ ผา กิ้วเอาแม่มันออกป้าลุง
ปีกบิ
ไข่แดง
เอาผ้ามาหมุนป้าลุงเอ้ย แม่มันก็สิติดกับมันนะ ผ้า แล้วเราก็หีดออกปะนี่
นี่เป็นแม่นี่ นี่ ได้
เอาใส่กระแป้งนี่
นี่ เอามา อ่ะ ได้
ตำใส่เด้เนาะ ตำใส่หมากเดื่อ คือสิคัก
เดือหอม
หมากเดื่อมีได้หมากเดื่อนะ
บิ อย่าเสาะอยู่
บ่อยากกินไข่มัน
คุณนะ แสบหน่อยก็เสาะ ขายโล โลเท่าไหร่น้องเวิร์ก
โล 200
โล 200 ป้าลุงเอ้ย 250 บ่ <laughs> โลละ 200 เต็มป้าลุงเอ้ย ได้ประมาณ 2 โลเนาะ
บ่ฮอด โลเดียวยังสิฮอดแล้วบ่
ฮอดดอกโลกะ
แม่นบ่ แม่น้องมิวได้หลายอยู่ซะ
หลายเติบ
ข้าวเที่ยงยังบ่ทันได้กินว่าซั่น ป้า น้องเวิร์กนี่หีดกินน้ำได้ปะลุงเอ้ย
กินเป้งมัน
กินเป้งมันว่าซั่น
เป้งมันนี่ เป้งมันไหนนี่
ถิ่ม ถิ่ม เออ บ่กิน โอ้ย แสบ ถิ่ม ผู้น้องเวิร์กก็ถิ่มใส่น้องมอสไปได้ปะลุงเอ้ย
โยนใส่ผัก
ออกนอกอีกนี่ เขาเลือด
เออ เรามาขึ้นกกอันนี้ ยอกยอก ปะปะ
เฮ้ย ปีกายเลยคิดว่ามันได้อีกก็บ่ได้ยัง
เออ มันขึ้นเฮือน พี่เอาออกมานอกพี่
เออ ข้างนอก
เอาแล้วมันขึ้นกกอันนี้ได้นี่ ห้ามมดแดงขี้ลายปะนี่ แม่ขอ ปลาโจกสินอกหัวลง
พี่แป้งไปนำแม่ พี่แป้งไปนำ
น้ำนะมันบกอยู่ มอดอยู่น้ำมาอีกนะมอด ตักมาอีกใส่กระแป้ง
ตักน้ำมาสิตักให้
แป้งกระแป้งค่ะหมู
พอแล้วสำนักกะ โอ๊ย เออ มาสักสิไปตักให้ มันแตกบ่
มันแตกเบิดนี่ กระซ้ำมันหัว
อันนี้ยังอยากกินไข่
นี่มันเขา
เชฟน้อยก็จะกินไข่
นั่งลงใกล้ๆนะเขา
อยากกินไข่
จะสิได้จักโลลุงเอ้ย
นั่งลง นั่งลง
ขายมื้อนี้บ่ เราว่ามื้ออื่นบ่
ขายมื้อใดเนี่ย
ตอนแลง
โอ้ย คันเขาว่า
แพงไปเลยเว้ย
คันว่าขายมื้ออื่นน่ะ น้องมอดขัวกินมื้อแลง
นั่นเบิด
มันก็ขาดขอแล้วลุงเอ้ย
ตอนนี้อยู่ถามก็ว่าอยู่ค่ะ หาเอาไปปิ้งแล้วไปขาย
ไปขายให้ผู้ใดปะนี่
มดแดงสม
แตกเบิด
นี่มันก็ลงนี่ อันแรกละพื้นน่ะบ่ลงยังบ่ได้ตายเดี๋ยวนี้นะ
มันแตกเนาะ
มันแตกอย่าเฮ็ดแฮง
นี่
บ่คือเฮาใส่กระสอบเด้อ ใส่กระสอบก็แตกอยู่นะ ทำไปเบิดมื้อแล้วมันกัดกันอยู่ในนั้น กัดไข่มันแตกเบิด
บ่สุดท้าย
คุณน้องแย้มยับไปขาน้องเวิร์กบ่ เบิ่งกว่าน้ำก่อน เอาน้ำมาบ่ลงไง
ลงหันมันคือ
เดี๋ยวขออุ้ยได้
ขางมัน
น้ำถือกระแตกดิเดี๋ยวนี้
โอ้ไข่มดแดง
อู้กินแมลงเนาะแกงแซ่บ <laughs>
แกงปลาคอใหญ่เนาะ
โอ้น้องเวิร์ก
เอาแม่นี่นี่นี่
แซ่บน้อย
พูดทำไปเล่นกินวะ
มันคือเจ๊ไข่
เดือดอ่ะ
จักสิได้จักโลไปลงไง
ไปอันเบิดมือเบิ่งในข้อจนว่าบ่มีบอลให้กัดเลย
<laughs> มันแดงกัดบ่
ไม่ใช่
คนเขาก็หาอยู่บ่ต้องพุ่นน่ะ
หากันแล้วเขาแย่ไปใหม่ๆเนาะ
อ๋อขายแล้วยังได้สำนี้เนาะเขาคันเขาหา
ว่าสิได้เต็มกระแปงบ่เต็ม
น้องเวิร์กน่ะเพื่อเฮ็ดแล้วน่ะอิ่มพร้อม <laughs>
ดื่มน้ำเนาะ
กินปีกมันบ่มันก็สิเบิดยอดอยู่บ่แม่มันเออแซ่บน้อย
เอา
บ่เบิดนี่ให้เตะนี่
โอ้น้องเยี่ยมเอาบ่เบิดให้เตะถ้าซ้อมคันมันสิบ่มีจักตัวน้องมอสสิให้เตะคืนคันบ่มีอะคันมันมีแล้วก็โดน
มันก็บอกถูกตู้ดอก
มันก็หมายถึง
แซ่บ
ออกแน่นะ
มันกัดนะน่ะเอาเห็นนะไปบ้านเคยละแม่นไปบ้าน
แห้งเด้อเยี่ยมเด้อ
บ้านหลังสีเขียวบ่ลงไงป้าตรงไผก็ย้อมผมสีเขียวเบิด <laughs> ย้อมผมเจ๊ดำแล้วก็เอาหมีแล้วก็ย้อมผมเอาหมีน่ะย้อมสีเขียวหากยังบ่เห็นสาวจ้อย
เจ้าจอยเห็นเพิ่นไปมื้อเช้านี่ก็บ่เห็น
เจ๊ดำก็สีเขียวคือกันบ่ลงเอ้ยอยากออกสีอันนั้นแหน่หน่อยหนึงโคตรงามเลยบ่ลงสีเขียวน้องเยี่ยมเด้อบ่ย้อมบ่
บ่มีเงินเนาะ
น้องเยี่ยมว่าบ่มีเงินแต่งผมว่าซั่นเด้อบ่ย้อมน้องมอสก็อยากย้อมอยู่บ่ลงเอ้ยหากฟังเบิ่งก็สิย้อมเจ้าบ่ได้ย้อม แสบหน่อย
สีผมก็เลยบ่ได้ไปย้อมนะ
น้องเยี่ยมว่าบ่มีเงินซื้อสีผมเลยบ่ได้ย้อม
ให้มีเงินหน่อยว่าย้อมแล้วเนาะสงกรานต์เนาะ
บ่มีเงินย้อม
บ่มีเงินย้อมว่าซั่น
ไข่มดแดงตรง
แง่ไข่บ่ได้มึงไงแง่ไข่มดแดงขายก็ย้อมเฮ้ยใกล้สงกรานต์แล้วบ่ลงเอ้ย
บ่ได้แต่ค่าน้ำมันน่ะบ่จ้ะ
น้ำมันลิตรหนึ่ง20,000เลยเนาะ
น้ำมันลิตรหนึ่งลิตรละ80 บาทยังลุบแล้วบ่
น้ำมันนี่โคตรแพงเลยกี่ลิตรละ
<laughs>
40 บาท
ตะกี้ลิตรละ 40 บาท 80 บาทบัดนี้ น้ำมันขึ้นมาลุงเอ้ย
40 บาทนั่นน้อยเดียวหนึ่ง
น้องมอสน่ะ ถ้าแม่นย้อมผมเนี่ยอยากย้อมสีขาวป้าลุงเอ้ย กับสีเขียว <laughs>
เบิก ค่ะ ไฟเวลาย้อมเอาสีหยังวะ สีแดง สีส้ม
อุ้ย
สีทองไปเลยเนาะ
สีทองบ่ สีเขียวงามๆ เห็นสีผมน้องสาวหล้ากับอันหยังก่อ เจ๊ดำ บัดยามออกแดดนี่มันสิออกจากออกสีหยังก่อ สีเทาๆ เด้ เวลาเขามามันก็สีเขียวอมทุ่มอยู่ เขียวอีหลีได๋ ของอามีนะ
เจ้านี่
โอ้ย ให้เฮ็ดเลยนะ
โสหมู
เป็นความคิดนี่อยากย้อมสีขาว
ตาแตกแล้วเขาว่าบ่
มันเข้าหูเด้อหำเด้อ ฮอดนี่น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเยี่ยมแหน่เด้อป้าลุง ช่องน้องมอสพร้อมป้าลุงเอ้ย ถ้าพ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี